มาทำช่อดอกไม้มงคลกันค่ะนำใบยอ3แผ่นมาวางในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นใช้แม็กยึดไว้ค่ะ ยึดให้รอบเลยนะคะ จากนั้นใช้เป็นใบขนุนมาวางทับในลักษณะนี้ค่ะ นำใบหัวใจเศรษฐีมาวาง2ก้านประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนำดอกดาวเรืองมาวางนะคะ ตัวนี้วางตามความชอบได้เลย วันนี้ใช้ดอกดาวเรืองอยู่ที่6ดอกค่ะ แล้วก็ห่อเข้ามาแบบนี้นะคะ ใช้เป็นหนังยางยึดไว้ค่ะ ตรงข้างหน้าใช้เป็นใบหัวใจเศรษฐีมาบังค่ะ ใบที่ขาดด้านข้างใช้กรรไกรตัดออกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วใช้เป็นเทปใสมาพันให้รอบค่ะ จากนั้นใช้เป็นใบขนุนมาตัดในลักษณะนี้นะคะ ยุ้ยจะนำไปห่อค่ะ ห่อจากข้างล่างขึ้นมาก่อนนะ ใช้เป็นเทปใสติดไว้ค่ะ หลังจากได้ด้านล่างแล้วก็จะมาบังด้านบนแบบนี้นะคะ ใช้เป็นเทปใสยึดไว้ จัดแต่งตัวช่ออีกนิดนึงเพื่อความสวยงาม จากนั้นยุ้ยจะใช้ริบบิ้นมาพันด้านล่างนะคะ ริบบิ้นวันนี้ทำเป็นโบเล็กๆค่ะ ก็จะมัดด้านหลังประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ช่อดอกไม้มงคล ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ สวัสดีค่ะ